สวัสดีค่ะ และนี่คือรายการ JS100 Next นะคะ ทุกคนอยู่กับฝนค่ะ ปกติแล้วเนี่ยในทุกวันนี้เวลาเราเดินเข้าร้านไปช้อปปิ้งพนักงานจะต้องถามแล้วใช่ไหมคะว่ารับถุงหรือเปล่า หรือว่าในบางครั้งเนี่ยก็คือไม่มีถุงให้เลยด้วยซ้ำแต่ว่าวันนี้ร้านที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยก้าวไปไกลยิ่งกว่านั้นแล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีแม้แต่บรรจุภัณฑ์ค่ะทุกคน มันจะเป็นยังไง กระบวนการคือยังไงซื้อขายอย่างไร แล้วระยะเวลาในการเก็บของได้เนี่ยจะยาวขึ้นหรือว่าสั้นลงนะคะ วันนี้ร่วมหาคำตอบได้กับทางร้าน Zero Moment อยู่กับเจ้าของเลยนะคะ คุณฤดีชนกจงเสถียรค่ะ สวัสดีค่ะคุณเมี่ยว
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณที่มาออกรายการ JS100 Next ของพวกเรานะคะ อยู่กับฝนนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ได้เลยค่ะ ก็อันนี้อยู่ถ่ายจากที่ร้านเลยใช่ไหมคะ Zero Moment
ใช่ค่ะ
<chuckles> ได้ค่ะ งั้นอย่างแรกที่อยากจะรู้ก่อนเลย คิดว่าเมื่อกี้ตอนแรกเรามีการคุยกับคุณเมี่ยวก่อนจะอัดแล้วเนาะว่าร้านเปิดมา 5 ปีแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไร
ค่ะ
ก็เลยอยากจะเริ่มจากอะไร
ค่ะ
ดลใจให้เกิดเป็นร้านคอนเซปต์นี้ขึ้นมาคะ
ค่ะก็จริงๆคือเรารู้สึกว่าแบบคือเป็นคนสนใจเรื่องแบบปัญหาสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างงี้อยู่แล้วด้วยค่ะแล้วก็
อืมค่ะ
สนใจเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรในเมืองไทยหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเวลาพอพูดถึงเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมเงี้ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัวทำได้มากสุดก็แค่แบบไม่รับถุงหรือว่าใช้แก้วไปซื้อกาแฟแล้วยังไงต่อเราทำอะไรได้อีกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าโมเดลที่เป็น concept ของเรื่องการ refill เนี่ยพอดีมีโอกาสได้ไปเห็นร้าน concept แนวนี้ที่ต่างประเทศอะค่ะ แล้วเมืองไทยมันยังไม่มีตอนนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆมันเป็นอะไรที่เราสามารถทำได้แบบคนไทยเข้าถึงได้แล้วก็ไม่ได้ยากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากเอามา
อ๋อค่ะ
apply เอามาทำที่ประเทศไทยบ้างให้คนไทยได้ใช้บริการกันบ้างค่ะ
อืมงั้นจริงๆคอนเซปต์ร้านก็คือเป็นเหมือนกับว่าไม่มีบรรจุภัณฑ์ฝนเข้าใจถูกไหมคะ
ค่ะก็คือส่วน
ใช่อันนี้อธิบายตรงนี้นิดหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะก็คือส่วนใหญ่เนี่ยสินค้าในร้านเกือบทั้งหมดเนี่ยจะไม่มีบรรจุภัณฑ์เลยก็คือมีทั้งพวก ของกินของใช้เหมือนเวลาเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม
อันเนี้ยลูกค้าจะต้องนำภาชนะมาเองแล้วก็มาเลือกเติมสินค้าเท่าที่ปริมาณเท่าที่เขาต้องการได้เลยอะค่ะก็คือไม่มีขั้นต่ำทำให้เวลาเหมือนแบบอยากได้แค่ไหนจะใช้แค่ไหนก็ซื้อแค่นั้นได้ไม่ต้องไปเหลือทิ้งเสียดายของอะไรอย่างเงี้ยด้วยแล้วก็ลดขยะจากบรรจุภัณฑ์ด้วยค่ะ
อ๋อ ก็คือไม่มีขั้นต่ำด้วย สมมุติว่าถ้าฝนจะไปเอาลูกเดือย
ค่ะ
3 กรัม อย่างเงี้ย ก็ได้เหมือนกันนิดหน่อยแค่นั้นก็ได้เหมือนกันเนาะอ๋อ
ได้ค่ะเผื่อ
โอเค
ค่ะเผื่อทางคุณฝนอยากทำแค่มื้อเดียวแบบว่าลองชิมดูฝึกฝีมือก็ทำได้ค่ะ
อาค่ะ อ๋อ โอเคได้ งั้นเดี๋ยวเรามา role play สมมุติว่าฝนเป็นลูกค้าเดินเข้าร้านคุณเมี่ยวเนาะ ให้คุณเมี่ยวพาไปชอปปิงนิดหนึ่งว่า ในฐานะลูกค้าเนี่ยจะต้องเตรียมอะไรมาบ้าง แล้วก็จะต้องเจอกับกระบวนการอะไรบ้างหน่อยค่ะ
ค่ะได้ค่ะก็สำหรับลูกค้าที่มาใหม่อะค่ะบางทีเขาอาจจะยังไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยครั้งแรกอาจจะมา survey ก่อนก็ได้นะคะว่าร้านมีขายอะไรบ้างหรือว่าเข้าไปดูในเฟซบุ๊กเพจอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมี
อืมค่ะ
list ไว้ว่าเออเรามีสินค้าอะไรบ้างเขาจะได้เตรียมภาชนะมาได้ถูกภาชนะจริงๆก็คือเป็นอะไรก็ได้ค่ะเช่นแบบขวดแก้วTupperware กระปุกกระป๋องที่เราทานขนมหรืออะไรเงี้ยหมดแล้วก็ล้างทำความสะอาดมาได้แล้วก็พวกน้ำแกลลอนขวดปั๊มต่างๆเงี้ยค่ะก็สามารถนำมาได้ขอแค่ทำความสะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งเรียบร้อยนะคะพอเข้ามาถึงแล้วเนี่ยเราก็จะมีแนะนำสินค้าค่ะมีทั้งน้ำยาที่ใช้ทำความสะอาดบ้านแบบแชม ซักผ้าถูพื้นล้างจานปรับผ้านุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมีแล้วก็แชมพูสบู่แล้วก็อีกอย่างก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ ของกินค่ะมีทั้งเครื่องปรุงที่ใช้ในการทำอาหารอย่างด้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องปรุงต่างๆพวกนี้
อืม
ซอสน้ำมันหรือว่าเส้นพาสต้า แป้งทำขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าใครไม่ได้เป็นสายอาหารสายทำอาหารเนี่ยค่ะชอบขนมขบเคี้ยวผลไม้แห้งทานเล่นเราก็มีให้เติมกันค่ะก็คืออันดับแรกสมมติถ้านำภาชนะมาค่ะก็คือเราจะลูกค้าก็จะนำภาชนะไปชั่งที่เคาน์เตอร์
ค่ะ
เสร็จแล้วพอชั่งเราก็จะได้น้ำหนักของภาชนะก่อนค่ะเสร็จแล้วก็เอาไปเติม
อืม
สินค้าเท่าที่ต้องการได้เลยค่ะอยากได้แค่ไหนก็เติมแค่นั้นได้เลยเลือกเติมได้ตามสบายเลยค่ะประมาณนั้นแล้วก็จ่ายค่าสินค้าเฉพาะตัวของที่เราซื้อไป
อืม ก็แปลว่าคิดราคาตามน้ำหนักของของที่เราซื้อใช่ไหมคะ แล้วก็เอาไปหักลบกับภาชนะ
ใช่
น้ำหนักภาชนะของเราที่เราเตรียมมาเนาะ
ใช่
อ๋อ ก็คือแปลว่าถ้าเอามาใหญ่ไม่ได้แปลว่าจะแบบซื้อแพงขึ้นหรืออะไร
ใช่ค่ะ <chuckles>
แล้วแต่เลย
ไม่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคได้ ได้ค่ะ อ๋อ แล้วถ้าอย่างงี้จุดเด่นของร้านจากที่ฟังมาเนี่ย ก็คือคุณเมี่ยวใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นหลักเนาะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าการที่เราไม่ได้มีภาช เอ่อบรรยุ บรรจุภัณฑ์ตรงนี้ให้อะค่ะ มันจะส่งผลดีในแง่ไหนบ้างคะ ในฐานะของสิ่งแวดล้อมเอง แล้วก็รวมถึงฐานะผู้บริโภคจะได้อะไรจากตรงนี้บ้างอะค่ะ
ก็สำหรับผู้บริโภคอะค่ะการที่ลูกค้านำภาชนะมาเองเนี่ยอย่างที่ลูกค้าส่วนใหญ่ feedback ค่ะคือเขาก็จะมีความแบบดีใจเนาะอย่างที่เมื่อก่อนเราคุณพ่อคุณแม่เก็บสะสมขวดกระปุกกระป๋องไว้อย่างเงี้ยอยากใช้รู้สึกว่ามันยังสวย
ค่ะ อ๋อ
ใช่เหมือนแบบรู้สึกว่ามันยังมีประโยชน์แต่ยังไม่รู้จะเอาไปทำอะไรซึ่งส่วนใหญ่ก็เก็บไว้อย่างนั้นแบบตลอดไปเป็นสิบๆปีไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยค่ะอันนี้เรารู้แล้วกระปุกกระป๋องพวกนั้นก็ยังมีประโยชน์ก็เอามาใช้เติมสินค้าพวกนี้แหละค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือลดขยะด้วยก็คือเราไม่ต้องไปแบบ
ค่ะ
เหมือนหมุนเวียนไปเรื่อยๆด้วยค่ะตัวนี้ก็ช่วยเรื่องของการลดขยะสิ่งแวดล้อมและสุดท้ายก็คือ ไม่ต้องไปเหลือทิ้งใช้แค่ไหนก็ซื้อแค่นั้นก็เป็นเรื่อง3เรื่องเนี้ยค่ะส่วนใหญ่
อืมก็คือเหมือนกับได้เอาของที่เราเก็บเอาไว้เนี่ยได้ออกมาใช้งานจริงๆเนาะเกิดประโยชน์ด้วยฝนฟังแล้วน่าจะเหมาะกับที่บ้านฝนมากเพราะว่าคุณแม่คือทำบริษัทแก้วแล้วแก้วเต็มบ้านเลยค่ะพวกกระปุกโหลอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีโอกาสได้เอาไปใช้ก็คราวนี้โอเคค่ะ
ใช่ น่า น่าจะคล้ายๆกันหลายๆบ้านนะคะ <chuckles>
เออน่าจะเป็นฟีลนี้ใช่ๆมีของเต็มตู้เลยได้ค่ะโอเคงั้นมาถึงเรื่องของอาจจะเป็น
ใช่
concern ไหมคะที่หลายๆคนอาจจะคิดว่าโอ้ถ้าเกิดเข้าไปครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ใกล้บ้านด้วยสมมุติว่าถ้าเข้าไปแล้วแบบอยากซื้อมากเลยแต่ว่าเราไม่ได้เตรียมบรรจุภัณฑ์มา
ค่ะ
อันนี้ที่ร้านมี solution ตรงนี้ไหมคะ
ก็มีค่ะคือเราจะมี2แบบค่ะคือลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกซื้อภาชนะใหม่ก็ได้เราก็มีจำหน่ายแบบที่ราคาไม่แพงด้วยค่ะเริ่มต้นแค่15บาทเองแล้วก็เราจะมีถุงกระดาษให้บริการฟรีด้วยสำหรับคนที่แบบไม่ได้อยากซื้อภาชนะเนาะเพราะว่าที่บ้านเขาอาจจะมีเยอะแล้วแล้วแค่ลืมเอามาหรือแวะผ่านมาเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเหมือนกันค่ะ
อ๋อ อืม ค่ะ อ๋อ ก็มีถุงกระดาษให้หรือว่าจะซื้อภาชนะใหม่ก็ได้ในราคาที่ถูกอืมได้ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้การที่มันไม่มีบรรจุภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันส่งผลต่อตัวสมมุติถ้าเรากำลังพูดถึงเรื่องอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะหมดอายุไวขึ้นไหมหรือว่าจะมีผลกระทบอะไรมากน้อยแค่ไหนอะคะคุณเมี่ยว
ค่ะ ด้วยความที่สินค้าที่มาขายในร้านน่ะค่ะเราจะมีการทดสอบอยู่แล้วว่าเป็นสินค้าที่เหมาะแก่การ
ค่ะ
refill จริงๆแล้วไม่ใช่สินค้าทุกอย่างจะสามารถ refill ได้เราก็จะเลือกเฉพาะสินค้าที่แบบเป็นสินค้าแห้งเป็นสินค้าที่มีอายุนานอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เก็บได้นานรักษาเก็บรักษาได้ไม่ยากแล้วก็ขั้นตอนการเก็บรักษาของเราก็ค่อนข้างที่จะประณีตมากๆเน้นการรักษาความสะอาดแบบที่สุดเลยค่ะสังเกตแบบเราตั้งใจทำร้านให้แบบดูแลเรื่องความสะอาดแบบมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็คือเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสบายใจในเรื่องของคุณภาพของสินค้าแล้วก็อย่างที่บอกคือถ้าลูกค้าเนี่ยทำความสะอาดภาชนะมาเนี่ยการเก็บรักษามันก็ยิ่งยืดอายุไปแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดอะค่ะที่เราจะคอยแบบเตือนลูกค้าหรือว่าพูดคุยกันก็คือแบบไม่ต้องเติมไปเยอะนะเติมเท่าที่พอใช้ในระยะเวลาแบบ
อืม
สั้นๆเหมือนไม่ต้องตุนแล้วในเมื่อเราสามารถซื้อเท่าที่เราต้องการได้แล้วอะค่ะ
อืมเพราะว่าเราสามารถกลับมาเติมใหม่เมื่อไหร่ก็ได้เนาะก็คือเอาแค่ที่จะใช้ไว้ก่อนอ๋อก็ถึงว่าตอนแรกที่คุยกันคุณเมี่ยวเน้นเรื่องการทำความสะอาดบรรจุภัณฑ์ที่ตัวเองเอามาภาชนะที่เอามาค่อนข้างบ่อยเลยอ๋อก็เพื่อเพราะว่าตรงนี้เพราะว่าเราเน้นเรื่องความสะอาดเป็นหลักด้วยมันจะยืดอายุใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ มันช่วยด้วย ใช่ค่ะ
อืมได้ค่ะแล้วทุกวันนี้กลุ่มลูกค้าที่เข้าไปซื้อส่วนมากจะเป็นกลุ่มไหนอะคะอายุหรือว่าเพศหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่จริงๆก็มีทุกวัยเลยนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น
อืม
คุณแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาซื้อของกินของใช้ปกติเลยค่ะแต่ว่าแต่ละกลุ่มก็จะซื้อของไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะถ้าคุณแม่บ้านก็ซื้อน้ำยาซื้อเครื่องปรุงขนมขบเคี้ยวอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีทุกอย่างค่ะเด็กๆก็มีนะคะเด็กๆน้องๆเขาก็เตรียมกระปุกเพราะว่าโรงเรียนเขา
อ๋อ อืม น่าจะชอบเนาะ <chuckles>
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเด็กๆสมัยนี้
ใช่ไหมคะรู้สึกน่าจะสนุก
ใช่เด็กๆสมัยนี้เขาสนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมอะค่ะที่โรงเรียนเขาสอน
ค่ะ
ใช่เขาก็จะเหมือนแบบ เริ่มเข้าใจกับการที่เขาต้องเอาภาชนะมาเองคุณพ่อคุณแม่ก็พามาแล้วก็เหมือนมาสอนอะไรอย่างเงี้ยแบบสอนไปด้วยว่าเติมอย่างงี้นะลดขยะอย่างเงี้ยมันก็แบบบรรยากาศมันก็น่ารักมากๆเลยอะค่ะ
ค่ะได้ๆโอเคแล้วทุกวันนี้มี1สาขาใช่ไหมคะหรือว่ามีกี่สาขานะคะ
ตอนนี้มี1สาขาค่ะแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้กำลังจะมีเพิ่มอีก1สาขาค่ะ
มี1 สาขา อ๋อทุกวันนี้ตั้งอยู่ที่ไหนนะคะตัวร้าน
ทุกวันนี้ตั้งอยู่ที่พระราม9ซอย41ค่ะหรือว่ารามคำแหง24แยก20เข้าได้2ทางค่ะ
อ๋อโอเค
หลังเดอะไนน์พระราม9ค่ะ
อ๋อได้ค่ะโอเคแล้วก็อันนี้ถามเล่นๆได้ไหมคะว่าของที่แบบเหมือนคนมาซื้อน้อยที่สุดเลยเนี่ยน่าจะเป็นอะไรอะคะคุณเมี่ยวยังพอจำได้ไหมคะแบบคุณเมี่ยวบอกไม่มีขั้นต่ำเนาะ
ใช่ค่ะถ้าน้อยๆส่วนใหญ่เลยจะเป็นพวกเครื่องปรุงค่ะพวกเครื่องเทศอย่างเงี้ยค่ะเพราะบางทีแบบอย่างเช่นเราเป็นคนไทยเราก็ไม่ได้จะทำอาหารฝรั่งบ่อยๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแบบโรสแมรี่ปาปริกาหรืออะไรอย่างเงี้ยที่อยู่ดีๆวันเนี้ยเราอยากมีเมนูพิเศษสำหรับครอบครัวเราก็มาเติมอย่างละนิดอย่างละหน่อยแทนที่จะไปซื้อแบบแพ็กๆๆแล้วเราก็
อ๋อ ค่ะ อืมใช้ไม่หมด
อีกไม่รู้กี่เดือนเราจะใช้อีกทำอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีแบบ1
อืม
2 3กรัมอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยค่ะ
อา ได้ค่ะแล้วตัวของราคาที่ขายจริงๆมันถูกลงด้วยไหมนะคะถ้าเกิดว่าตัวของร้านเองไม่ได้คิดเข้าไป add เข้าไปในตัว cost ในตัวต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นเรื่องบรรจุภัณฑ์
ค่ะ คือเราอาจจะแยกเป็น2ส่วนค่ะคือ1จริงๆแล้วเนี่ยถ้าการที่ทำร้านเป็นแบบไม่มีบรรจุภัณฑ์อย่างเงี้ยหลายคนอาจจะคิดว่าจริงๆแล้วต้นทุนมันน่าจะต้องถูกกว่าแน่ๆเลย
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
จริงๆนะ
ค่าบรรจุภัณฑ์จริงๆที่เป็นบรรจุภัณฑ์พลาสติกที่เป็น single use อะค่ะจริงๆมันไม่แพงเลยค่ะหลักสตางค์นี่คือเหตุผลหนึ่งที่
ค่ะ
ผู้ประกอบการส่วนใหญ่เลือกใช้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราพอเรามาทำแบบเนี้ยกลายเป็นว่าต้นทุนเรื่องของการ ดูแลเรื่องของค่าแรงเงี้ยมันก็จะสูงกว่าแต่ว่าเราเนี่ยตั้งใจเป็นความตั้งใจของที่ร้านเลยว่าเราไม่อยากทำสินค้าที่แบบรักโลกหรือว่าแบบออร์แกนิกหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาคนนึกถึงก็จะนึกถึงสินค้าที่แบบมีราคาแพงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
เราก็ไม่อยากทำแบบนั้นเราอยากให้เข้าถึงทุกคนได้เพราะฉะนั้นสินค้าที่มาขายที่ร้านมาเติมแบบเนี้ย แล้วก็จะเป็นราคาประมาณเดียวกับที่อยู่ข้างนอกเลยหรือว่าอาจจะถูกกว่านิดหนึ่งด้วยเหมือนแบบเราก็อยากเป็นแรงจูงใจให้ลูกค้าได้แบบเอนจอยกับการแบบนำภาชนะมาเติมเองอุตส่าห์นำมาแล้วอะค่ะ
อืม อืมค่ะอ๋อดีค่ะได้ งั้นทั้งหมดที่ทำมาตลอดระยะเวลา5ปีคุณเมี่ยวเคยนั่งคิดไหมคะว่าเฮ้เราเนี่ยมีส่วนร่วมในการลดขยะไปมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ จริงๆเรามีการเก็บสถิตินะคะหมายถึงว่าเราก็จะลูกค้าที่นำภาชนะมาเนี่ยเราก็จะมีการขอบคุณเขาทุกครั้งแหละว่าเขาช่วยลดขยะไปกี่ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ารวมๆแล้วก็น่าจะเกิน100,000ได้ค่ะเพราะว่าแบบ
ค่ะ อ๋อ
เขาก็ไม่ได้เอาเหมือนไม่ได้รับถุงไม่ได้รับขวดไม่มีฉลากอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยได้เยอะค่ะ
โอเคค่ะงั้นเดินทางมาถึงคำถามสุดท้ายนะคะคุณเมี่ยววันนี้ฝนถามแขกทุกคนเลยว่าถ้าเกิดว่าพูดอะไรได้สมมุติว่ารายการเรามีคนดูเป็นล้าน <chuckles> ถ้าเกิดพูดอะไรได้เนี่ยอยากจะพูดอะไรกับคนดูรายการ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
JS100 Next บ้างคะ
ก็เนี่ยอาจจะฝากว่าเออจริงๆปัญหาสิ่งแวดล้อมอะค่ะมันเป็นปัญหาแทบจะเป็นปัญหาเดียวเลยค่ะที่ไม่เลือกแบบยากดีมีจนน่ะค่ะมันแบบส่งผลกระทบกับทุกคนจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าใครสามารถที่จะลงมือช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมลดการใช้ทรัพยากรได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นพลาสติกหรือว่า อะไรก็ตามเงี้ยค่ะก็คืออยากให้ร่วมมือกันแล้วก็ลงมือทำนะคะก็เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยกันได้ค่ะ
ค่ะยังไงวันนี้ต้องขอบคุณคุณเมี่ยวมากๆเลยนะคะที่มาร่วมออกรายการ JS100 Next ของพวกเราไว้ถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวจะไปอุดหนุนนะคะ
ยินดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือร้าน Zero Moment ค่ะฝนว่า EP นี้เนี่ยน่าจะถูกใจใครหลายๆคนเลยนะคะเพราะว่าเท่าที่ฝนเห็นเนี่ยจุดเด่นของเขาไม่ใช่แค่เรื่องของรักสิ่งแวดล้อมรักโลกแต่ว่ายังเป็นประเด็นที่เราเนี่ยสามารถซื้อของแบบ refill ได้โดยไม่มีขั้นต่ำจะซื้อน้อยแค่ไหนก็ได้นะคะและที่สำคัญเนี่ยราคาก็ถูกกว่าหรือว่าเท่ากับที่เราซื้อร้านอื่นๆทั่วไปเลยลองคิดดูสิว่าเราจะสามารถเล่นสนุกทดลองอะไรใหม่ๆกับจุดนี้ได้มากน้อยแค่ไหน ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของ episode ในวันนี้ค่ะมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้ฝนศศิยามนเทพบุญชรลาไปก่อน สวัสดีค่ะ